สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าเวลาที่เราสวดมนต์โดยปกติแล้วคนก็สวดธรรมดาแล้วมันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์มันเหมือนสวดแล้วก็ไม่ได้อะไรมนต์คาถาบางคาถาต้องเชิญองค์ครูบาอาจารย์มา เพื่อที่จะมาประทับ เพื่อที่จะมาสดับรับฟัง มนต์คาถาถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ นี่คือวิชาที่เขียนอยู่ในตำรับตำราของหลวงพ่อกวย ก็คือในหนังสือแก้วสารพัดนึก ที่ไม่ค่อยมีคนนำมาเผยแพร่ วันนี้ถ้าใครมีมนต์คาถาอยู่แล้ว แล้วอยากให้มันศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้น คุณต้องว่าตามนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกคนต้องตั้งนะโมสามจบ เสร็จแล้วให้ว่าตามนี้ตมัตถังปกาเสนโทสัทธาอาหะอิมะอวิตะอุอะมิมาสะนะโมสิบนิ้วข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการแด่ครูอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งพระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกร ทั้งครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกต ทั้งปิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยชุตินทโรก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้กับข้าพเจ้า ผู้ท่องคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์ เป็นสุภมิตรแก่ตัวข้าพเจ้าณบัดนี้และตลอดกาลนานเทอญ ต่อไปคุณก็ท่องคาถาของคุณ ผมเชื่อนะว่าถ้าคุณนำบทนี้ทุกครั้งด้วยความศรัทธา มนต์วิชา มนต์คาถาจะขลังมากกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ